ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้เขาก็เข้าป่าเลาะป่าพี่น้องเอ้ย เลาะป่าว่าจะไปหาซับวายพี่น้องบัดมาเจอเฮ็ดพี่น้อง มาพ่อเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ยอันนี้โลหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบพันโลหนึ่งสามสี่ร้อยไปได้พี่น้อง ป้าโธ
นี่ก็ได้ เต้าพี่น้อง
มากับแม่น้องดำแล้วก็สนีป่าพี่น้องเอ้ย
ผมบังเสนี่เสียค่ะ
สบายดีพี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดข่อย
ป้า
เฮ็ดไข่กะยาพี่น้องเอ้ย
ดอกบักใหญ่
เฮ็ดข่อยพี่น้อง
สนีอาผ้าพันเอาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นเฮ็ดบดเนาะป้าโธ่
พอดีเลยนะพี่
คอหนึ่งพอแกงเลยพี่น้อง
ครับเด้อ
บ้านเฮาหายากเด้อแบบนี้เด้อ
ซับเอาไปเลย
อุ้ยงามอลีละสาว จะเป็นงามสะออนพี่น้องเอ้ย
แล้วซาได้ไม่เห็น
เอาเสียมขุดเอาพอ
แม่น้องดำเนี่ยนะตาเห็นตาดีอลี
ตาดี ดี ตามานพี่น้องเอ้ย
ก็กำลังว่า กำลังสวงห่วยว่าว่าตามอย่างนั้นกำลังสิคิดว่าเป็นตัวหมอผู้ใด <laughs> ตาผลมานอะไรพี่น้องเอ้ย
เต็มโตเลย
เต็มตอกอายะเลยพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เฮ้ย
ลาซาวเอาไปตองมาห่อเอา
คือบอกมาเอาในเฮ็ดนี่เต็มตอกอายะ
ลาซาวมีถุงยางอยู่ มันจะบ่อันนั้นพี่
อ้าวเขาหัวพุ่น ไปไปไปซะ
มาเบิ้งมาเบิ้ง
โอ้ยอายะพี่น้อง
ห้อง
มีแต่ดอกแบบพอดีแกงนุดหนุนพี่น้องเอ้ย
จะจะมามากิน
มาหอดป่าไว้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องดำเพิ่นกำลังขุดเนาะ หัวก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง หัวน้อยๆนะ
ไว้อึด
ไว้อึดไว้อยาก บ้านเฮาแห่งบ่มีเสียว่าเป็นหากยาต้นหนึ่งยังบ่มีเลย มาขุดอยู่พี่แหละ ทางบ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย มาแม่น้องดำแล้วก็สนีป่า
ไปจองหัว
แล้วก็แม่น้องกิ๊กเนาะมาสี่คนพี่น้องเอ้ย
หาสอนก็ไปได้นี่
บอนส้มก็บ่ได้ยากอีก
แล้วเนาะ
โอ้ง่ายง่ายง่าย
มาได้เนี่ยมาสอน กินกับเขา
เสียมกับเขาดีป่ะ <laughs>
นี่แต่มันหน่อยโพดพี่น้อง
ตีแต่มันหน่อยโพดพะนะ ตอนนี้ฮะกับพาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะโคกคือเก่าโอ้ยลมเย็นดีเนาะ อยู่อยู่ป่านี่เย็นกว่าอยู่บ้านนี่โอ้ย
จะไปจากเมื่อเนาะ
แม่นไปตาไปอยากเมื่อ
น่าเขาใส่ทางอยู่หน้า
เสียดายแต่ทำไปได้ห่อเขามากิน แต่พอแล้วเขาจะยังอยู่ให้อยู่หน้า
หัวว่า
อืมแบบนี้เลยพี่น้อง หัววายเนาะอยู่ไทยเอิ้นหัวยังนะ แต่หัวยังเฮากับบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่บ้านเฮาเอิ้นหัววายเนาะวายน้อย วายน้อยด้วยวายป่าวายโคกพี่น้องเอ้ย ถ้าวายใหญ่สิแบบหนึ่งเพิ่นปลูกไว้แล้วเพิ่นก็ตัดเป็นลำบางใหญ่นะมาขายเนาะ แต่แนวหาเลาะขุดตามมัน โคก เพื่อสิได้หัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้เฮากำลังสอมวายเนาะก็ได้ยังบ่ได้ลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
หัววายกับบางใหญ่
หัวไว้ใหญ่พี่น้อง
สอมกับแม่น้องดำหัววายกับบ้าไง
ตอนนี้นั่งสอบอยู่ป่าพี่น้อง
เมื่อยแห้ง
อยู่ป่าอยู่โคกแม่น้องกิ๊กกับผู้คือไป
เมื่อยลาย
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
นั่งอยู่เทิงโพนผู้พี่น้อง
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยจะเอาตรงใหม่เถอะ
ตัดปะ
กำลังสอบอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
หัววายใหญ่ก็จนบ่เขาก็ตาย
<laughs> แม่น ก็หัวมาก็ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พาไปปากเลยว่า ตายไป
เออ สว่างอยู่ได้ จ้างหัดผมกับขาดจ่อย
ใช้ ใช้ผ้าปิดปากใส่โลด อยากบอกมันจะเห็น ซ้อมใส่กับ
ใส่ใส่กระสอบลูก
มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ
หัววายก็
เบิดใหญ่พี่น้อง
โอ้ <laughs> พี่น้องสนี่ว่ามีแต่หัว อันใหญ่ๆนะว่าซั่น มาเบิ่งพะวาให้ลิบหลี่น้อยๆนะพี่น้อง
เดี๋ยวได้อยู่ว่าดิ
แม่นโอ้ยพี่น้องหายากพี่น้องเอ้ย
พี่น้องนี่
เพราะว่าลายบ้านลาย
มื้อนี้เฮาหายนะมากิน
มาไกลได้นี่นะ
บ้าน
พร้อมเนาะพี่น้อง
มาไกลกว่าเก่าเมื่อนี่พี่น้อง
อันนี้ห้องน้องนาดพี่น้องห้องแม่น้องดำอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยพวกแม่น้องดำเพิ่นคือสิคักแน่พี่น้อง
คนเมื่อย
<laughs> นางเหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ในป่าในโคกพี่น้องเอ้ย
ใครน่าจะมาส่งข่าวนะ
ไผเมื่อยกับบ่เมื่อยสมัยน้องกิ๊กเดี๋ยวโอ้เมื่อย
บ่
บ่มีไผมาส่งดอกอยู่ป่าอยู่โคกเขาบ่จักฮอดบ่ว่าอยู่ป่าได้
ไกลกับไกล เฮามายังงมมานี่แม่น้องกิ๊กมา
อดเอาอดเอาพี่น้อง
เมื่อทางไหนบ้านนี่
ก่อนเฮา
จักสิเมื่อทางไหนพี่น้องเอ้ย
ไกลได้มานี่เจ้า
จากทางเมื่อยุ
ตอนตอนมาน่ะปวดอยู่ มาตอนเมื่อนี่ติพี่น้องเอ้ย
ตอนมาน่ะพี่น้องแม่น้องดำน่ะขี่รถซ่าเฮาก็หายโอ้ยขี่ผู้เดียวก็จะแม่นขี่ซ่าเฮาอะ
สิทบหาบ่
น้องนัดเพิ่นหาวได้ตอนมาน่ะพี่น้องเพิ่น
เฮาเมื่อยท่า
หลักง่ายกันอีก
หาว
เฮาเมื่อยท่าแล้วขี่ซ่ามาผู้เดียวก็ได้เฮาโอ้ยเฮาสอนสนี่เฮายังมาไวอยู่อะ
แม่น
เออบ้านนี้
เพิ่นขี่ผู้เดียวก็ซ่าเลยแต่เฮาอะ
บ้านนี้สิเมื่อผู้เดียวบ้านนี้
เพิ่น
หาย
สิ
สิเมื่อ
เพิ่
แห้งเลย
ทางใด
นสิหลงทางอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
สิงมเมื่อพี่น้องเอ้ย
จักทางไหนทางเมื่อพี่น้องจักเขามาส่งข่าวเดียวนี่
จัก เขามาป่าตึบแล้วไปจากทางเมื่อ
กำลังสิหิวข่าว
จะเพิ่มหิวเด้อ
หิวแล้วหิวค่ะ เฮาน่ะหิวเลยได้นี่
ว่าวกำลังหิวแล้ว
หิวแหละ
หิวแล้ว
ก็หิวไวนะ
จากสั้นๆแล้วเดี๋ยว
เพน เพนจังมายังหิวข่าว
มื้อนี้มากับแม่เพิ่นพี่น้องน้องคอยบ่ได้มานำก็เลยเอาแม่เพิ่นมานำเนาะ
แม่น
เพราะ
แม่เพิ่นว่ามื้อที่เฮาเอาไว้ไปให้น่ะพี่น้องว่าแกงน่ะว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่าได้พี่น้อง
มาเอง
มื้อนี่เพิ่นติดใจมาเองลูกชายเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
ไปปั่นข้าว
น้องขอดเพิ่นก็ไปปั่นข้าวพี่น้อง
เป็นกรรมกรปั่นข้าวหน้าปังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้องเฮาน่ะซ้ำสินาแหละนะคนแต่คนแหละหมวกบ่ใส่อีก
แม่น ฮะ
จะเป็นได้แด้วแม่ค่ะกว่าติ
เบิ่ง เบิ่งเอาสีแม่แล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย
หักยิ้มเก่งเมื่อยสิตายกับมาสบายมื้อน่ะมีแต่ยิ้ม มีแต่หัวอุ้ยกูรำคาญมึงได้ขอดว่ะ มีแต่หัวดุเทเด้ว่ะ
น้องขอเพิ่นก็ขยันได้พี่น้อง
หัวหัวควัด หัวควัดเอื้อยค่ะแล้ว มากับเอื้อยแล้วก็หัว
ใส่ของเจ้านะมาเบิ่งดูละค่ะ
ล่มตึ้มลงไปเลย
ของข่อยลายได้เป็นกระสอบของของข่อยนะ
ป้าพี่น้องสิบ่ลายในใดพี่น้อง
เอามาให้ยังนอกกระสอบนี่
<laughs> อ
เห็นเลยอยากีเป็นลม
จักเอาไปให้หยังดอกพี่น้อง
แนวนี้ก็มีสร้าง
เอาไปให้มันหนัก
แม่
ว่า
เอาไปให้มันหนักว่าสิ
พอแกงเลยแหละ
หาก็ได้สำนีพี่น้อง
ไก่พอแกงเลยแหละเอาอีกจักหน่อย้จักได้กับ
หาก็ โอ
เอาอีกจักหน่อย
เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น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 พี่น้องก็เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน
จังเมื่อ เอาคนละแกงสองเถื่อนะเฮ้ย
แม่นแม่น
แกงเฮ้ยขึ้นเฮือนเฮาได้สมแกงว่า
เสียมโสมมันเนี่ยนี่แหละเสียมโสม
มันถึงเรื่องนั่นเฮาเอาในของสตอน ใส่กระสอบ หักบุไงแล้วมัน
มันน่าเหี่ยวนะ
มือใหม่ก่อนมือมืออื่นบอก
มันน่าเหี่ยวแล้ว
อื่นก็จะไปอัน
ถ้าต่อจะมาคุด
อะ
เมื่อยนะแม่น้องดำ
เห็นว่าก็ได้
เดี๋ยวหนูไปใส่กระตา
พี่น้องเอ้ยสนี่นะว่าสิขึ้นเฮือนแล้วได้พี่น้อง
ลูกสาวค่ะ
สิบอกข่าวดีกับอันพี่น้องเนาะว่าสิขึ้นเมื่อวันพฤหัสพี่น้อง แต่ยังบ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าสิขึ้นอย่างเดียวพี่น้อง
จักสิซื้อยังแหน่เลย
จักสิซื้อหยังเงินกับบ่หลายพี่น้องเอ้ย
มาสบายและเมื่อแกงใส่กระดูก
ว่าสิมาซับวายนี่แล้วเมื่อแกงใส่กระดูกให้เพิ่นกินว่าซั่นพี่น้องแม่น้องกิ๊กว่ากระดูกหมูเนาะสาวเนาะ
หมูบ่
อันแม่น้องดำก็สิมาซับวายซอยพี่น้อง
ขนาดซีนกับมันแพงเอากระดูกดีกว่า
แม่น้องดำมาซอยกันเด้อมืออื่น
มื้ออื่น <laughs> มาแล้วมาซับวาย
เฮ้ยเฮ้ย มืออื่นนี่มาซะ มืออื่นจังไปซื้อ
พังพี่น้องเฮานั่นจักสิเอาหยังให้เพิ่นกินเนาะแขกมาขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย เงินก็บ่หลายก็สิมาซับวายก็สิไปหาหน่อไม้
แม่น มอกหน่อไม้
เนาะ หาหน่อไม้แล้วก็
แกงหน่อไม้
แกงเอาแกงหน่อไม้
ไปหาอยู่บ้านนากะลาบ่พี่น้อง
แล้วก็แกงวายก็ได้สองเมนูเลยดิ
ไปบ่เลย
ว่าจะไปอยู่ได้กำลังเขียว
เนาะ จังซี่เลยเนาะเฮ้ยก็หาก็ได้สองเมนูพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ป่านี่แหละพี่น้องย่านโรคโควิด
อ้าเหืออะไรใครย่อย
แม่น
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง หลายเติบอยู่เนาะอันนี้ห้องแม่น้องกิ๊กบ่นี่ก็คือได้หน่อยแท้
ทีมงาน ทีมงานสู่แดด
คือได้หน่อยแท้ ป้าหน้าแดงคือบักพริกซุปพี่น้องเอ้ย ของเฮาได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง หลายเติบแล้วแหละ หน้าแม่น้องกิ๊ก แดงคือบักพริกซุปเนี่ย ตากล่องกับพี่น้องเอ้ย
หน้าแดง
ตากล่องกับสาวหน้าแดง
หน้าแดงหวานแหววพี่น้อง
แดดอันนี้รอพี่น้องบ่ให้แดงไม่จากไหนเนาะ
มันแดดเนาะทีมงานสู่แดด
หน้าแม่น้องดำน่ะบ่ได้แดงพี่น้องเอ้ย
แต่สีลำหลายกลัว
น้ำดำ ขาวมากกว่า
ทีมงานสู่แดดพี่น้องเอ้ยอาบแดดนำกันเด้อ
แล้วก็ลงอันให้ลงหน้าอยู่
อาบแดด ลงไห้ลงหน้าแห้งเคี้ยวเลยบ่ว่าแต่แม่น้องดำได้พี่น้องเอ้ย นำกันเบิดเลยแหละ เขียวอ่ำทำ
พี่น้องธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อป่าไม้ป่าตอก เขียว
แมน
เขียวทั้งคนเขียวทั้งไม้
ไม่ก็เคี้ยวทีเดียวนี่
เขียวทั้งคนเขียวทั้งไม้
ใบไม้มันเขียวคือกันกับคน
คนก็เคี้ยวทีเดียวนี่ เคี้ยวแดด
มันห่อนเนาะ
เขียวแดดพี่น้องเอ้ย
แดดแท้แดดว่าพี่น้องเอ้ย
ย่างฮอดบ้านหรือบ่เนี่ยมาไกล
แดดบ่มีพัดลมเนาะ
ไกลเนาะ เฮาย่างมาไกลอะไรได้เนี่ยเพิ่นสิฮอดบ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย
ยังละเมื่อบ้าน
โอ้ยเมื่อย
ย่างลัดเมื่อบ้านเฮาอีกว่าซั่น เพิ่นสิฮอดได้แม่น้องดำเอ้ย
พุดกินดอกยังมาหอดแท้นี่
โอ้แม่น้องดำมาแล้ว
มาโพดละพู อันนี้เป็นแก้วแม่ของแม่น้องดำแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องดำน่ะมาฮอดที่
ปื้อ แม่น้องดำ
คุจิหล่อก็มา คุจิหล่อคายเนาะ
ทีมงานสู่แดด
ทีมงานสู่เดช มีทีมงานแม่น้องดำสู่เดช
ตะกี้อันมาอัน ตะกี้มาอันนะฮะซี่กับแม่เด้ตะกี้ ฮอดนาตาจาตะกี้ที่แล้ว
อืม
เออเฮาก็เคยมาได้
เออ
ตะกี้ก็มาหากิซี่กับพ่อน้องกิ๊ก
เม็ดละบอ
เออถ้าก็เคยมาหากิซี่
จนสิตาย
หอดอนเซียวกอกเซียวโก
หากตะกี้ก็บ่ได้เมื่อยคือคู่มือนี่ คู่มือนี่เมื่อยแห้ง
เพิ่นอ้วนขึ้น
โอ้ย ไปเมื่อนาน กับน้องงี้จนสิตายฮะกิซี่
บ่
เนาะ
ไป แถวใดคือว่าโกกิซี่เขาบัก
ไปข้าวเดียวหนึ่งนะไปแม่เมื่อ
บ่ได้อุ้มคนมีแต่ย่างอะเนาะ
ไปแม่เมื่อมันวะ
ได้อุ้มคนอยู่บ่
บ่
เออก็ดีดอกกัน
ไปกับน้องงี้บ่ให้อุ้มได้
กับน้องอึ่งเนี่ยโอ้ยบ่ไหว
น้องอึ่งงานให้อุ้ม
เพิ่นยังน้อยค่ะเนาะ เป็นลูกกัน สุดท้องกัน ต้องเอาใจแน่แหละ บัดเฮาก็สิได้งูเมื่อเลยเนาะ งูเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยบ่ายเลย เพื่อสิย่างฮอดอีก
บัดแห้งอะไร
บัดแล้วพ่อหนึ่งพี่น้อง แม่น้องกิ๊ก
บัดแห้งอะไร
นอนแล้วบ่ไหวพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ฮะก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ต่อบ่ได้แล้ว
มันสิย่างบ่ไหวอีก
เดี๋ยวเซนได้ห้ามกันอีกตายแล้ว เพิ่นเนี่ยก็อายุหลายเนาะ
<laughs> เว้าก็บ่ถึกพี่น้อง
แต่แม่น้ำหนักหลายพี่น้องเว้าก็บ่ถึกเมื่อยแห้งโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งอุ้ยแต่ว่าเมื่อยแต่พี่น้อง
อายุมันก็
แดดเผาแดดใหม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่แหละที่ได้ก็ได้นี่ แม่น้องดำกันนี่พอแกงพายพอแกงมันพี่น้องเอ้ย
สิบ่บาอันเพื่อเพื่อเช่าเฮือนสิบ่บาติ
ของเฮาแล้วได้หลายกว่าหมูเต็มกระตา
เพิ่นกระตุกพร้อม
เต็มทั้งกระตงน้ำ พี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดนะพี่น้องเด้อสบายดี